สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่กะพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศเด้อค่ะเด้อนะอยู่วัดนะคะ วัดบ้านสนามเด้อพี่น้องเด้อนะคะแล้วก็พี่น้องจ้ายายหลานพาพี่พาน้องมาไหว้พระนำจ้าแล้วก็ชมบรรยากาศสวยๆรอบวัดนำเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์เด้อจ้าพี่น้องคะแล้วก็ ชาวพี่น้องนะคะญาติมิตร ญาติโยมนะคะของชาวบ้านหนองแสไอ้บ้าน สนามเด้อจ้าเด้อก็ ทยอยกันมานะคะซอยงานกันซอยเฮ็ดนู่นนั่นนี่อะจ้าพี่น้องคะนะคะยายหลานจะพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศนะคะ พี่น้องคะรอบๆวัดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ กับการ สิจัดงานนะคะ จัดงานสงกูหลวงปู่นะคะ พี่น้องคะแล้วก็เปลี่ยนผ้านำนะจ๊ะพี่น้องคะแล้วก็ติดปิดทองลูกนิมิตนะคะ พี่น้องคะอยู่ณวัดบ้านสนามเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ตอนนี้นะคะชาว ลูกบ้านนะคะของ บ้านสนามนะคะ ก็ได้เข้ามา ก็เริ่มเข้ามาซอยกันแล้วนะคะ พี่น้องคะเริ่มเข้ามาซอยเฮ็ดซอยทำนะคะ ซอยกันสร้างซอยกัน เฮ็ดความสวยงามนะคะ พี่น้องคะก่อนงานเด้อจ้ะเด้อนะคะก็จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะนะคะ มีคุณแม่แม่คุณพี่ๆคุณป้าเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วแต่นะคะ พี่น้องคะ มาซอยกันเฮ็ดนู่นนั่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะกำลังเริ่มนะคะกำลังเริ่มทยอยมานะคะยายหลานกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศก่อนนะคะ พี่น้องคะ ในรอบวัดเด้อจ้ะเด้อพี่น้องคะนะคะ แล้วก็เพิ่นก็กำลังเตรียมสร้าง อุโบสถอีกหลังหนึ่งนะคะ พี่น้องคะหลังพุ่นเด้อจ้ะพี่น้องคะกำลังเฮ็ดนะคะ พี่น้องแต่หลังปูนเป็นศาลานั่นหรือว่าโบสถ์นะคะ พี่น้องคะศาลาใหญ่ตัวนั้นก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็กำลังเฮ็ด รู้สึกว่าจะเฮ็ดโบสถ์มั้งค่ะตรงนี้นะคะกำลังเริ่มสร้างอยู่นี่ค่ะ พี่น้องค่ะนี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะก็จะประมาณนี้แหละค่ะเฮ็ดแบบนี้นะคะ ความสวยงามนะคะเนาะ รอบอันพี่จ๊ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังคะเนี่ย อันนี้ นี่ฮะเออนี่ไหมจ๊ะ
ข้างใน
อ๋อ อันนี้หลวงปู่ใหญ่นะคะ เป็น เพิ่นเอิ้นหยังเป็นโกศหรืออิหยัง
อัฐิเหรอ
อ๋อเออนี่ล่ะจ้ะเป็นอัฐิของหลวงปู่นะคะ พี่น้องคะเพิ่นจะเอามาไว้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อัฐิของหลวงปู่สุนทรสาธุกิจจ้ะพี่น้องคะนะคะนี่จ้ะคุณแม่เรากะคุณพี่เรากะได้มาเฮ็ดนี่นะคะ แบบนี้นะคะ ประดับประดานะคะ ความสวยงามนะถ้าฝนสะลงมานี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> นะคะ แต่ตอนนี้ก็บ่เป็นหยังตี้นะคะบ่ทันฮอดงานเนาะจ้ะพี่น้องค่ะก็จั่งซี้ล่ะ กำลังพากันมาสวยงานซอยเฮ็ดซอยทำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าตกแต่งหม้องใดแหน่มันจั่งสิงามเฮ็ดหม้องใดแหน่มันจั่งสิสวยนะคะ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะยายลานกับพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็จะเป็น หยังกับคลองใหญ่เนาะคลองใหญ่นะคะเด้อนะคะของ บ้านสนามนะคะพี่น้องค่ะกองเขาใหญ่แล้วก็ไส้ใหญ่น้ำเด้อพี่น้องเด้อนะคะเดี๋ยวยายลานสิพาพี่พาน้องเบิ่งนะคะเนาะ ชมบรรยากาศด้านในนะคะพี่น้องค่ะ
ยาวมาก
นี่นะคะเป็นไส้ใหญ่นะคะพี่น้องคะเพิ่นก็ประดับไว้แล้วนะคะพี่น้องคะประดับด้วย ผ้างามๆนะคะอันนี้ก็เป็นของใหญ่นะคะพี่น้องคะของบักใหญ่เลยบ่เป็นใหญ่ธรรมดาแล้วเอาคนเข้าไปอยู่ในนี่3คน4คนก็ได้นะคะพี่น้องคะมันใหญ่คักหลายเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกองเขาใหญ่นะคะพี่น้องคะ กองเขาใหญ่ใหญ่อีหลีได้บ่แม่นใหญ่ธรรมดา ก็สิเปิดยากอยู่พี่น้องนะคะโชว์ความสวยงามนะคะพี่น้องคะประดับประดาด้วย ผ้าแพรนะคะพี่น้องคะผ้า ฝ้ายผ้าสวยๆนะคะผ้าขาวม้าลายสวยๆงามๆนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็จะเป็นของใหญ่เด้อพี่น้องคะใหญ่อีหลีเด้อค่ะพี่น้องใหญ่กว่ายายหลานพุ่นเด้ นะคะบอกเลยว่าใหญ่มากนะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะชมบรรยากาศถ้าบอกว่าตอนนี้นะคะเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะพี่น้องคะฝนตกแดดร้อนมากนะคะตอนนี้เด้อร้อนมากๆนะคะพี่น้องคะนี่ละจ้าหลวงปู่ใหญ่นะคะเพิ่นสิเปลี่ยนผ้าหลวงปู่นะคะพี่น้องคะนี่สำหรับปีกายยายลานก็ได้มาน้อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องบ่ฮู้จักบัดนี้ยายลานฮู้จักแล้วยายลานก็เลยต้องมาก่อนนะคะมาล่วงหน้านะคะพี่น้องคะมาชม นี่ละค่ะพี่น้องคะมาชม มาไหว้ปู่นะคะพี่น้องคะมาไหว้ปู่องค์ใหญ่นะคะพระครูสุนทรเด้อค่ะเด้อนะคะสาธุกิจค่ะพี่น้องคะนะคะชมบรรยากาศด้านนอกนะคะหลวงปู่ด้านในกะบ่มีหยังหลายดอกค่ะพี่น้องคะนะคะอันนี้คือเพิ่นจะจัดตั้งนะคะ เพิ่นเอิ้นว่า เครื่องอิหยังก่อน อันเดี๋ยวเพิ่นก็สิเฮ็ดนะคะประดับประดาด้วยสิ่งของต่างๆนะคะพี่น้องค่ะนี่ล่ะค่ะในจุดนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ภายในบริเวณรอบนอกนะคะรอบนอกหลวงปู่นะคะพี่น้องค่ะก็จะมีหลวง พระมหา วีรชัยนะคะพี่น้องค่ะ อินทาวุธเด้อจ้าพี่น้องค่ะจุดนี้นะคะอินทาวุฒโนนะคะตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สาธุสาธุกราบปู่เลยค่ะนะคะจอมจุนกำลังกราบปู่อยู่พี่น้องค่ะ นี่จ้าพี่น้อง จุดนี้นะคะจะเป็น ของเขาเอิ้นนะอิหยังล่ะบ้านเฮาเอิ้นของมงนะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะคุณแม่เรากำลัง ประดิษฐ์ เขาเล่าเนี่ย ประกอบนะคะประดิษฐ์ประดาด้วยผ้าไหมเด้อค่ะ หามคนโบราณหามโปง
โป่งค่ะ
โปงลางนะคะโปงโป้งโป้งเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะนี่เด้อ
ค่ะ โป่งใหญ่เฮาเนี่ย จ้ะ
ผ้าก็เป็นผ้าทุเลนะคะพี่น้องค่ะโอเคเด้อหรือผ้าเข้ามามีฮอดแนวตีพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะพุ่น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 คุณแม่เราถืออยู่เอาทางโปงโป้งโป้งมานี่
เนี่ยแนวตีเรา
พุ่นน่ะเห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มีคุณแม่ทางโปงให้เบิ่งพร้อมเด้อคน นี่นะคะกำลังตกแต่งกำลังประดับประดานะคะ เบ้ยมีทาตีพร้อมเด้อค่ะ ทางเพิ่นเอิ้นว่าบ่แม่นตีโป่งเด้อทางโป่งนะคะพี่น้องค่ะ
ทางโป่งค่ะทางโป่ง
นี่ละจ้ะคนโบราณนะคะกำลังหามโป่งอยู่เด้อค่ะเด้อนี่จะเป็นหอโป่งนะคะพี่น้องค่ะยายหลานก็เอิ้นบ่ใครเป็นปานใดนำนะคะพี่น้องถ้าเอิ้นบ่ถูกจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
โป
<laughs> เพราะว่ามันก็เอิ้นแบบเอิ้นศัพท์บ่ค่อยเป็นปานใดนะคะพี่น้องค่ะ
ง ค่ะ โบราณ
<laughs> บางสิ่งบางอย่างเฮาก็เอิ้นถูกบางสิ่ง
คนหามโป่
บางอย่างยายหลานก็เว้าผิดก็ขอโทษขออภัยมาณตอนนี้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ง จ้ะ คนหามโป่งคนโบราณหามโป่ง
นี่จากคุณ
โป่งใหญ่
คุณยายคะคุณยายขออธิบายจากคำว่า โป่งโป่งนี่ค่ะคุณยายมันเป็นแนวใดคะ
นี่มันเป็นคำโบราณนะคำว่าโป่งโป่งก่อนบรรพบุรุษตายาบรรพบุรุษเฮาเนาะจ้ะ
อา อา ค่ะ
โป่งสมัยก่อนบรรพบุรุษเพิ่นอื่นเนาะเพิ่นพาเอิ้นโป่งเนาะลูกเนาะยามมีงานมีหยังเพิ่นก็สิทางโป่งแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจ้ะ
ทางโป่งเป็นสัญลักษณ์
แต่ก่ อนบ่ทันได้มีบ่ทันมีอิหยังเกาะฆ้องกลองเนาะพี่น้อง
ของ กองจ้ะเป็นโป่ง
เออ จ้ะนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ
เป็นของโบราณ
คุณยายเลาก็ รู้แต่คำว่าโปงเป็นของโบราณคือกันเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
<laughs> แล้วเพิ่นก็ได้เอามาประดิษฐ์ตั้งอยู่ณสถานี
ค่ะ ค่ะ
ให้นี่ให้พี่ให้น้องลูกหลานเราได้เบิ่งกันนะคะพี่น้องคะนี่ล่ะจ้ะคำว่าทางโปงก็จุดนี้ล่ะค่ะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะทางโป่งคือเพิ่นตีโป่งแลงนะลูกเห็นบ่ที่เพิ่นตีโป่งแลงยามมื้อแลง
เออ จ้ะ ยามเข้าพรรษาเนาะแม่เนาะเออทางโป่งตึงโป่งตึงเนี่ย
ตีโป่ง จ้านั่นล่ะ โป่งจ้ะอันนั้น จ้านั่นล่ะอันนี้ก็โป่งโป่งคือกันหัง
เออ ค่ะ
อันนี้มันไม้ทั้งต้นไม้จิกทั้งต้นเพิ่นถวาย้มา
จ้ะ โอ ไม้จิกล่ะติ
ค่ะเทิงคนเทิง
อันนี้ก็ไม้จิกคือกันบ่จ้ะนี่
แม่นค่ะนี่เพิ่นถวายมานี่แม่นหมดเลย้
โอ
ค่ะเพิ่นถวายให้วัด
โอ้มีคนใจบุญเนาะค่ะเนาะเอามาถวายวัดเนาะจ้ะพี่น้องค่ะโอ้ยสาธุอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดเห็นแล้วนะคะแนวจั่งซี้ก็น้อยนักน้อยหนาเด้อค่ะพี่น้องค่ะที่สิได้เห็นที่สิได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะคำว่าทั่งโปงของโบราณนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็แถมมีคนโบราณนำพร้อมเดะพี่น้องค่ะเฮ็ดยากเติบอยู่เด้อยายหลานว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า
ค่ะเพิ่นถวาย มา ยากค่ะยากยาก
จ้ะยายหลานก็เฮ็ดบ่เป็นจ้ะเนาะ
ค่ะ
แนวหมู่นี้มันก็เป็นพวก
ค่ะ
การฝีมือศิลปะเนาะพี่น้อง
คือแต่ค่ะแต่เราจรรโลงของ
จ้ะ
โบราณอีสานเราไว้ของบรรพบุรุษเรา
ค่ะ ค่ะเออ
เราจรรโลงไว้
แม่นค่ะแม่นค่ะ
รักษาไว้นะคะอนุรักษ์ไว้จั่งซี้แหมค่ะ
แม่นค่ะ อนุรักษ์ไว้ให้พี่ให้น้องเราเบิ่งให้ลูกให้หลานเราเบิ่งเนาะ
ค่ะ ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานไปชั่วหลานเหลนเหลนเรา
อา ค่ะ
จ้ะ
จ้ะขอบคุณ
ค่ะ
คุณแม่หลายๆเด้อค่ะเด้อนะคะที่
จ้าสาธุสาธุสาธุ
ให้คำแนะนำเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ป๊าดยายหลานเนี่ยแบบว่าประมาณว่าเด็ดมากนะคะแล้ววันที่12ยายหลานก็จะมาอีกเด้อค่ะเด้อนะคะมาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องลูกหลานหลายๆ
ค่ะ ค่ะ วันที่คืนวันที่ 10มาบวชนะลูก
จ้ะฟังคุณแม่เด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะวันที่10มีงานบวชเนาะแม่เนาะ
บวชชีพราหมณ์ บ วชชีพราหมณ์ค่ะ
วันที่10บวชชีพราหมณ์นะคะพี่น้องคะสำหรับอยู่วัดสนามเฮานี่นะจ๊ะพี่น้องคะ
กู วัดกูสุนท
อืม วัดนะคะพี่น้องคะวัดกู่สุนทรารามนะคะพี่น้องคะก็คือเอิ้นง่ายๆกับวัดบ้านสนามนะคะ
ค่ะค่ะวัด
จะวัดกู่บ้านสนามเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องคะยายหลานก็ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยากาศรอบๆแบบจุใจเลยค่ะพี่น้องค่ะนะคะผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วนะคะพี่น้องค่ะก็สาธุอนุโมทนาบุญรวมน้ำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องหรือว่าถ้าอยู่ใกล้เคียงนะคะใกล้ชิดก็สามารถเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมใดเด้อค่ะเด้อในวันที่ 12 นะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ชาวลูกหลานนะคะ จะได้เข้ามากราบไหว้สักการะปู่นะคะ มาสรงปู่สรงกูนะคะสรงกูปู่เด้อจ้ะเด้อนะคะ พี่น้องคะจะจุดนี้แล้วค่ะพี่น้องคะนะคะบ่เอาหลายค่ะพี่น้องคะน้ำหอมคนละขวดเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องน้ำหอมคนละขวดยางอ้อมหลวงปู่ใหญ่นี่แหละค่ะนะคะ พระพุทธนิมิตนะคะ ชินราชเด้อค่ะเด้อนะคะธรรมะพุทธะหยังนี่ <laughs> บ่เห็นพุทธการเด้อจ้ะเด้อพี่น้องคะยายหลานอ่านเป็นคำนะคะ เพราะว่าอันมันบังนะคะ ตัวหนังสือมันบังเด้อค่ะเด้อนะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเนาะนี่แหละจ้ายายหลานกับพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศรอบวัดรอบหลวงปู่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะแล้วก็มีนะคะ ปู่เพิ่นเอิ้นว่าหยังล่ะอยู่ด้านหน้าองครักษ์เนาะค่ะเนาะปูนองครักษ์ข้างในองครักษ์ข้างนอกนำเด้อจ้ะเด้อนะคะเดี๋ยวยายหลานพาย่างเข้าไปข้างในนะคะ พี่น้องคะย่างเข้าไปชมข้างในว่ามีหยังแน่นะคะก่อนสิเข้าข้างในนะคะกะพญานาคเนาะค่ะพี่น้องคะอยู่หน้าวัดอยู่หน้าประตูนะคะ เด้อมาประตูโขงนะคะ พี่น้องคะนี่ประตูหลวงปู่นะคะ พี่น้องคะก็เข้ามาแบบจังซี่เลยค่ะนะคะ แล้วก็เข้ามาก็มาเห็นนะคะ มาเจอมาหาหลวงปู่ก่อนนะคะ จะเป็นบริวารนะคะ เป็นบริวารปู่นะคะเด้อนะคะ อยู่ด้านหน้าเนาะพี่น้องค่ะ ถ้าบอกว่าจุดนี้กว้างบ่พี่น้องคะจุดนี้กว้างมากๆเด้อค่ะเด้อนะคะ พี่น้องค่ะ กว้างมากเลยนะคะถ้าบอกว่าจุคนได้หลายบ่อู้ก็เป็นร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะกระจัดกระจายนะคะ พี่น้องค่ะประมาณ50คนก็สิพอดีนะคะ พี่น้อง50หรือ100นะคะย่างอ้อม แต่บอกว่าปีกายนี่นะคะ ปีที่ผ่านมายายหลานก็ย่างอ้อมน้ำเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะน้ำขวดเดียวนะคะย่างอ้อมนะคะ ถ้าบ่สามารถสิสงเพิ่นข้างบนได้ก็สงฐานเพิ่นข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะและเบิ่งงานจิตรกรรมนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายหลานสิพาย่างเข้าไปเบิ่งงานจิตรกรรมนะคะ อยู่รอบๆข้างนะคะ อยู่ใต้ฐานพระเด้อค่ะเด้อนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะอยู่รอบๆนะคะเพิ่นก็เฮ็ดระฆังไว้เนาะพี่น้องนี่เพิ่นก็เฮ็ดระฆังไว้เป็นสายเลยค่ะพี่น้องค่ะไว้ถ้าให้พี่ให้น้องให้ญาติให้โยมนะคะได้มาเคาะระฆังเวลาไหว้ปู่เสร็จแล้วนะคะเนาะก็เคาะระฆัง จังซี่นะคะพี่น้องค่ะเฮ็ดแล้วหม่องใดก็เคาะไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องพูนนะคะเคาะไปเรื่อยๆเลยจ้านะคะจะมีอ้อมเลยจ้ะอ้อมหลวงปู่เลยค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าสำหรับกำแพงปู่นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งกำแพงหินนะคะพี่น้องค่ะกำแพงหิน ก้อนหินคักๆเลยค่ะพี่น้องนี่นะนี่กำแพงหินนะคะพี่น้องค่ะรอบหลวงปู่เลยเด้อจ้าเด้อนะคะ เคาะเลยลูกเคาะเลยนะคะพี่น้องค่ะ นี่จ้านะคะ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็สาธุอนุโมทนาบุญนำเด้อจ้าพี่น้องค่ะนะคะสาธุสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อนะคะขอพรปู่นะคะพี่น้องค่ะขอพรหลวงปู่ให้หลวงปู่ปกปักรักษานะคะคุ้มครองลูกหลานให้อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อนะคะความเจ็บยาสุใดความไข้ยาสุมีนะจ้านะคะแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักหมองใดก็แคปเอาเด้อค่ะเด้อนะคะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะเดี๋ยวยายหลานสิเฮ็ดให้เบิ่งซาๆนะพี่น้องค่ะนะคะรอบจะมีนะคะ นี่ล่ะค่ะ จะมีจิตรกรรมนะคะพี่น้องค่ะ ฝาผนังนะคะนี่ค่ะรอบคือกันได้จ้าเด้อนะคะเพิ่นจะเอิ้นอีหยังเนี่ยยายหลานก็บ่ฮู้จักคือกันเนาะค่ะนี่ คอยเฝ้านะคะพี่น้องค่ะคอยเฝ้าคอยอารักขาดูแลเทวดาเพิ่นเอิ้นเทวดานะคะพี่น้องค่ะแล้วนะคะสั้นต่อไปก็จะเป็นเทวดากับจะเป็นหลวงปู่นะคะพี่น้องค่ะอยู่รายรอบปู่องค์ใหญ่เนาะพี่น้องค่ะป๊าดตอนนี้แดด มากๆเลยค่ะเที่ยงนะคะเที่ยงตรงเลยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยยายหลานบ่ย่างไปด้านหลังเด้อค่ะเด้อนะคะมันจะกว้างนะคะพี่น้องค่ะกว้างแบบเดียวกันแต่อันนี้คือยายหลานพาพี่พาน้องมาเบิ่งคร่าวๆนะคะเนาะ เดี๋ยวยายหลานสิพายางออกไปข้างนอกเด้อค่ะเด้อนะคะออกไปด้านนอกนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะไว้ถาให้พี่ให้น้องได้เคาะย่ำ มาทำบุญนะคะเนาะ นี่ยายหลานขอให้เบิ่งก่อน <laughs> นะคะพี่น้องคะขอให้ฟังก่อนนะคะพี่น้องคะคำว่าบุญก็โอ้ยเสียงฆ้องเสียงกลองม่วนอีหลีนะคะพี่น้องคะคือนิ่มนวลหูนะคะพี่น้องคะแล้วก็จะเป็นบุญในใจนะคะพี่น้องคะอยู่ภายในใจอยู่ใน กำลังใจกำลังกายนี่แหละค่ะพี่น้องคะนะคะ เดี๋ยวยายหลานสิพาพี่พาน้องยางออกไปชมด้านนอกทางด้านหน้านำเนาะค่ะพี่น้องคะเบิ่งแต่ทางในหลายมันก็ นี่ละจ้ะกำลังนะคะพี่น้องคะ พี่น้องญาติโยมกำลังเข้ามาเด้อค่ะเด้อนะคะกำลังเข้ามาซอยกันอยู่ฝั่งพุ่นก็มีหลวงปู่นำนะคะเขามาคุมงานเขามาคอยบอกคอยเบิ่งนะคะพี่น้องคะสำหรับด้านหลัง ซุ้มประตูด้านหลังเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็น อิหยังก่อนล่ะยายหลานลืมนะคะ อิหยังเกาะ ใช่ค่ะ พระราหูอมจันทร์เด้อพี่น้องค่ะนะคะ ปากประตูตรงทางเขาด้านตะเวนออกเด้อพี่น้องเด้อ ประตูจะมีอยู่สองประตูนะคะ พี่น้องค่ะ จ้ามีเขาออกมีสองประตู แต่ว่าส่วนหลักแล้วประตูที่สามเพิ่นสิบ่ค่อยใส่เนาะพี่น้องค่ะใส่แต่ด้านหลังกับด้านข้างทางตะวันออกเฉียงใต้นะคะพี่น้องค่ะนะคะ เพิ่นจะใส่ตะวันออกนำนะคะ จะเป็นประตูนี้จะเป็นประตูพระราหูอมจันทร์เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยายหลานบ่พาเขาไปย่างไปเบิ่งดอกค่ะไก่ <laughs> ให้ถ่ายให้เบิ่งไกลๆทำนี่ก็พอนะพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายหลานซูมให้เบิ่งค่ะ นี่ละจ้าพระราหูอมจันทร์นะคะ พี่น้องค่ะ สวยๆเลยค่ะ มันก็จะสั้นๆจังหน่อยนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่ายายหลานบ่ได้ตั้งตรงเนาะค่ะเนาะยายหลานถือนะคะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อคันมันสั้นนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ รอบๆก็จะมีนะคะ ดอกไม้สวยๆล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ กับคุณแม่นะคะเพิ่นก็มาจังสีล่ะค่ะมาซอยกันเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องคะยายลานจอมจุนแฟมิลี่กะให้พี่ให้น้องได้ชมบรรยากาศด้านในจังสีเนาะค่ะพี่น้องคะถ้าผู้ใดมาเห็นแล้วก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้องเด้อเด้อจ้านะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อความเจ็บยาสุใดความไข้ยาสุมีเนาะค่ะเนาะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ทุกคนทุกท่านสมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทอง ให้ได้ทองเด้อจ้าเด้อเงินไหลกองทองไหลเข่าทุกคนทุกบ้าน ทุกกระเป๋าเด้อพี่น้องเด้อเฮงเฮงรวยรวยปังปังๆกันจ้า